บ้านสวนอานัส นาพานิชหลังออกช่อง 7ไร้ภรรยาเพราะศาสนามากั้น คู่ครองโสดไร้เมีย ไร้ภรรยาเพราะศาสนามากั้น บ้านสวนอานัส นาพานิชหลังจากออกจากช่อง 7ใช้ชีวิตสุขสบาย เป็นนักแสดงอิสระอีกคนที่ไม่ค่อยมีใครรู้ว่าหมดสัญญากับต้นสังกัดช่อง 7มาหลายปีแล้วสำหรับนักแสดงหนุ่มอานัส นาพานิชซึ่งเจ้าตัวบอกว่าไม่ได้คิดเซ็นสัญญากับที่ไหน ตอนนี้สามารถรับงานได้ทุกค่ายทุกช่อง แต่ช่อง 7ก็ป้อนงานให้เรื่อยๆ นอกจากนี้ยังเผยธุรกิจน้ำดื่มไปด้วยดี เตรียมขยายโรงงานต่อไป ตอนนี้ก็มีทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำดื่มครับ ก็ยังโชคดีที่ดื่มน้ำเป็นเหมือนปัจจัยสี่ มันก็เลยไม่ค่อยมีผลกระทบกับโควิดเท่าไหร่ ยังขายได้อยู่เรื่อยๆ เป็นน้ำที่มีคุณภาพ แต่ราคาไม่แพง ทำมา2 ปีแล้วครับ ดีขึ้นเรื่อยๆ ผมทำร่วมกับรุ่นน้องที่รู้จักกัน ตอนนี้เริ่มมีขยายโรงงานแล้วครับ จริงๆ เดิมอยู่ที่เส้นสมุทรสาครวงเล็บหัวเราะ และก็ยังพื้นที่แถวๆนั้นก่อนครับ แล้วก็จะขยายไปตามจังหวัดต่างๆบ้าง ก็เริ่มจะขยับขยายแล้วครับ ที่โรงงานก็ต้องมีตรวจเช็คกันละเอียดครับ พนักงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติเนาะ วงเล็บหัวเราะ แต่ก็มีการตรวจและถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ของผมไม่มีคนที่ติดนะครับ วงเล็บหัวเราะ แต่เราก็ต้องดูแลตนเองแหละ เพราะโรงงานอยู่ในพื้นที่เสี่ยงจริงๆ ตอนนี้ธุรกิจต่างๆ ก็มีการแข่งขันกันสูงขึ้น แต่ผมก็เชื่อว่าของเราราคามันไม่สูง และเราขายตามร้านค้าขายส่ง เราไม่ได้มีหน้าร้าน เราก็ให้ยี่ปัวซาปัวช่วยขายก็ถือว่าไปได้ดี ถือว่าเร็วมากสำหรับ2 ปี ถือว่าพอใจอยู่ครับ บอกยังไม่มีแพลนแต่ง เพราะติดเรื่องศาสนาความรักไม่มีโฟกัสเลยครับ ไม่รู้จะได้แต่งหรือเปล่าวงเล็บหัวเราะ มันหลายเรื่องครับ เรื่องศาสนาของผมด้วย ก็เลยใช้ชีวิตไปก่อน เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ก็มีคุยๆแหละครับ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะแต่งงานอะไร ยังไงก็ยังดูไปเรื่อยๆก่อน ผมเป็นคนรักอิสระด้วย มีโลกส่วนตัวนิดหนึ่ง วงเล็บหัวเราะ กับคนที่คุยก็คุยได้สักพักหนึ่งครับ ประมาณ 1-2 ปี แต่เขาเข้าใจครับ ก็ถ้าเลย 45 ก็คงไม่แต่งแล้วแหละ ก็รอดู วงเล็บหัวเราะ เพราะถ้าจะแต่งจริงๆ ผู้หญิงก็ต้องมาเรียนศาสนาเรา และมาเข้าศาสนาเรา มันก็จะยากสำหรับเขาก็ค่อยๆไปดีกว่า ซึ่งปัจจุบันหนุ่มอานัสอายุ 44 ปีแล้ว